สวัสด,ดีครับผมผมชื่อเทศไมล่อนนะครับผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกวนจักจุธาเทพครับในเรื่องของใจพิสุทธิ์ครับผมสวัสดีค่ะอุ้มอิสยาค่ะ รับบทเป็นใจพิสทจิ์ในเรื่องใจพิสทธิ์ค่ะเรื่องเราเป็นยังไงบ้างคะใจพิสทธิ์ในเรื่องของเราจะเป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเกิดในโรงเรียนเนอะก็จะมีคืออุ้มรับบทเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็เหมือนตัวโรนัทจักเขาจะมีน้องแล้วก็พาน้องมาเข้าโรงเรียนจะเป็นเรื่องของแบบมีความเป็นครอบครัวความเป็นแบบความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ไปคาแรคเตอร์เป็นยังไงคะคาแรคเตอร์ก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่เหมือนแบบเข้าใจเด็กนักเรียนแบบ สอนเด็กช่วงมัธยมต้นประมาณนี้ค่ะของผมก็โรนจักรนะครับเขาก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีครับเขาจะเหมือนมี2 c h คาแรคเตอร์ครับในด้านของด,ด้านงานเนี่ยครับเขาก็เป็นตำรวจก <c oughs> องปราบเขาก็จะเป็นคนที่รายละเอียดมั่นคง เก่งในทุกด้านครับแต่ในเรื่องของชีวิตประจําวันหรือเมื่ออยู่อยู่กับเพื่อนๆหรือครอบครัวเขาาก็จะเป็นคนขี้อ้อนขี้เล่นครับใช่ครับแล้วเรื่องความรักของคู่เราต้องมันยังไงปะปั้นยังไงบ้าง,างโหจริงๆคู่เราเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เดนะ็กเนาะแล้วก็ตัวรณนะจกักรก็แกล้งตัวตัวใจพิสูจน์มาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเขาก็จะแบบฝังใจโตขึ้นมาแล้วก็แบบเนี่ยผู้ชายคนนี้เคยแกล้งนะตอนแรกๆก็จะมีความแบบ <ừ> ไม่ถูกกันนิดหน่อย อ,อย่างของ<ช>เทพเองก็คือเป็นลูกของพี่เทมมาเราต้องถ่ายทอดจากความเป็นคุณพ่อเราเป็นคุณเราบทคุณพ่อของเราแตกต่างกันยังไงผมก็เห็นว่าพี่เจมส์มาเนี่ยโรนาลีนะครับเขาก็มีบุคลิกคล้ายกับโรน,นัจักรในแง่การว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากมากครับซึ่งโรนัจักรก็มีมีด้วยครับเรื่องแรกของเทพด้วยใช่ไหม เรื่องที่สองเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้กดดันไหมด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยอ๋อก็กดดันบ้างครับจริงๆผมรู้เรื่องว่าเรื่องนี้มันมีชื่อเสียงมาก่อนอยู่แล้วผมก็เลยจริงๆกดดันแต่ผมรู้สึกโชคดีมากๆครับแล้วผมก็ต้องขอบคุณทางช่องจริงๆครับที่เชื่อม่นในตัวผมแล้วเอากาสแบบนี้มาให้ผมครับอย่างเรื่องภาษาหรือจะเป็นภาษาอะไรก็เป็นเรื่องของนค้าเรื่องของในวงการหรือว่าแรคเตอร์เป็นการพูดสบายดีต้องปรับ ครับก็สําหรับผมผมก็เรียนอยู่ครับผมทํากันบ้านค่อนข้างหนักครับผมก็คือก,ก่อนวันถ่ายผมก็จะต้องอ่านบทมาก่อนหลายวันต้องวิเคราะห์ครับแล้วตอนนี้ผมก็พยายามฝึกการอ่านภาษาไทยการออกเสียงภาษาไทยให้ดีขึ้นครับผมก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับผมพยายามให,ให้ให้ดีที่สุดครับผมาะสำหรับตัวอุ้มใช่ไหมคะก็จริงๆเหมือนกับอุ้มถึงแม้ว่าจะผ่านมาเล่นมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันแต่ว่า เรื่องนี้ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เสมอในแบบงานใหม่ๆอยงี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่แบบเอ,อเรารู้สึกดีมันทําให้เหมนแบบเราแอคทีฟมากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ดวงใจเทวคมมีแฟนๆรอเยอะมากๆมันก็ทําให้ตัวเราเองก็กดดันมากเหมือนกันค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อพวกเราเข้าไปอยู่ในดวงใจทุกคนด้วยอ่ะสปอเนี่ยที่ควกเรามันหน้าติดตาอย่างไรเนาะผมว่าผู้เราเนี่ยน่ารักที่สุดแล้วครับ ใช่ด้วยความที่เราเองเหมือนแบบเป็นคนเหมือนพอเจอกันจริงๆเราเจอกันไม่กี่ครั้งเองแต่ว่าด้วยความที่เรารมไม่ครท,ที่สามด้วยใช่ไหมใช่ด้วยความที่เราไม่มีกำแพงอะไรเงี้ยมันเลยทําให้เราเข้ากันได้ไง่ายมากฝากลเลยค่ะสำหรับเรื่องใจี่สุดก็ <laughs> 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 ฝากด้วยนะคะสําหรับดวงใจเทวคมนะคะ <c oughs> แล้วก็ฝากตอนใจพิสุทธิ์ด้วยนะคะพวกเราสองคนก็จะเต็มที่ถึงแม้ว่า เราจะกดดันอะไรแค่ไหนแต่เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะก็ฝากพวกเราไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากครับขอบครคจะ,คคะมาได้อินเดียยืนถ่ายรูปสวยๆมั่งก็